สบายดีพี่น้องสุขุสุคนเด้อจ้ามื้อนี้
มันแห้งเลย ส่งกินรถ
มาเยี่ยมแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นใส่สลูมพี่น้อง
มายามแม่เฒ่าเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
ยายบ่สบายเด้อพี่น้องเด้อมายามแม่เฒ่า
บ่ได้ย้อนแสงบ่นัด
หึ
มันย่นแสงอยู่บ่ลูก
บ่
ฝนตกแน่เนาะ
มายามเพิ่นอยู่
ตกแล้วหาไฟไปดอก
เฮือนพี่น้องเอ้ย
เนาะ
เพิ่นใส่สโลมเพิ่น
ไอ้
น้ำไฟ
ซื้อน้ำซื้อขนมให้เพิ่น
เป็นระบ่เขา
แม่ขับมาหนึ่งแล้วเรา น้ำส้มแซ่บ
น้ำผลไม้รวม
เมื่อยบ่ไม่เท่าเฮา
คอยก็บ่ได้ซื้อมาไว้กิน
มันเมื่อยได้เมื่อยเนี่ยนี่รอ
ทุกเท่าใด
เพิ่นเมื่อยแล้วค่ะ
10 ไปพัน
ใส่สโลมพี่น้องเอ้ย
20,000
ซื้อมาไว้สองตุก
แม่นแหละ
แฮงกี้กินหยัง
คอยซื้อตอนนั้นนะ
แตงกี้เอาสบายดีก่อนลูก
สบายดี
เมื่อยแห้งแม่ฮะ ยาเจ้าขาดบ่ยาหมดบ่
ยาหมดแล้วบ้าน
เออเอามาและยาน่ะ เมื่อยได้ผู้เฒ่าเนาะเฮ็ดนั่น
หมอ
บ่
ขาดยาลายนะ
ขาดยา
แต่พอเสียมา บริษัทบริษัทเนาะ โตก็เคยเลยค่ะ
เราก็เคยใส่
เขาคือคนสูงขนาดนั้น
เราคนสูงเราก็60ปลายนะอยู่แล้วก็ ไม่เฒ่าอันนั้นแห้งอยู่คนเดียวแล้วแต่นะ90ปลาย แห้งอยู่คนเดียวเรา
กิ
น้อยแล้วเรา
กิ
มือน้อยๆลงน้อยลงเราก็
เขายังตัวใหญ่ตัวอื่นตัวที
นัดไปเอาน้ำดื่มมาให้อันสะอ้นแน่
โอ้ยยาดอก
ไปไปไป
โอ้ย
น้ำยานไม่เฒ่านะ
นี่แหละได้เลย
บอก แทนขนมนะ
โอ้ยบ่ได้แค้นปานใด
ไปเอาน้ำหัวเสือให้สะอ้นไปลูกไปอยู่ห้างยายหันเด้อ
โอ้ยเนาะ
เอาจุกน้อยนะลูกเด้อเดี๋ยวจะอุ้มมาจุกใหญ่เด้อลูกหลานเด้อ
อัน เบาหน้าได้จ้ะ
นั่งอยู่นอก
นั่งอยู่นอกบ่
อะไรต้องให้เราเข้ามา
อัน
หน้าเข้ามาหน้าเอ้ย
หน้าเข้ามาพี่หน้า อันเดี๋ยวไอ้บันก็มา เราก็สิเอา รถเข็นมาสามคันเนาะเนาะ มาให้ของหมอนี่สามคัน ของหมอแขวงหาคันประมาณน่ะ
มันก็น่าพี่น้อง
นางต่าง
มาเออเดี๋ยวน้ำมาหับแขกเนี่ยนะ
สบายดีพี่น้อง
แขกอยู่ใส่บอกกันเอง
ไม่เท่าเมื่อยบ่สบายเลยใส่สโลมแล้วก็หายเมื่อยหน่อยจะน้อยก็
อากาศเปลี่ยนเนาะ
แม่น
หากระเขาเท่าบ่
เขาวันควายนะ
นี่เป็นหมกอยู่ตอนนั้นต้นใหญ่เนาะ
ใหญ่ไวเนาะ
ตกเลยเด้
ฝนตก
เพิ่นน่ะเพิ่นเมื่อยให้เพิ่นกา
เครื่องนุ่งนะโอ้ยเอา
เมื่อยแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยได้ใส่สโลม
หวานกา
เนาะเราเปิดหน้า
เอาแล้วตัวได้กา
มาแล้วเขาเจ้าได้กล้าแล้วค่ะพี่น้อง
โทษชาวนาเขาสิได้ข้าวซึ่งมันเป็นที่กันนะ เอาน้ำมาเออ ให้ชาวอ้นกินนะ
ขอบใจหลาย
อืม แม่มันยังบ่ทันมาแม่มันก็
ไปลายมือวะ
ยังบ่อยากเมื่อ บ่อยากเมื่อซ้ำว่ะ
แล้วมีหมูเนาะ
เวียนเวียนเวียนอยากอยู่เขาคิดน้ำเว้ยนัด
รู้เลย
มันมีหมู่ เนาะมีน้องลุงมีน้องทอง มันอยากอยู่เขาคิดน้ำ
อยู่ท่าแขกคุณว่าแม่คนเดียว
อยู่ท่าแขกแล่นรถ ไปอันนั้น ไปชายแดนแน่กันกลับมาท่าแขก
เอาไปนะกัน
ไปนำกันนี่เลยโทรมาว่าคนแห้งกันเลย
บ่ย่านดอก
เอาพอวันนี่เนาะลองโทรหาเพิ่นเด้อออกมาแล้วบอก
ติดการผ่าผ่าแหละ ติดการผ่าผ่า
มันตกห้ามละ
แม่เฒ่าติดเพิ่นย้าน
เราขีดตามโลกมา
อืม
ขี่สามล้อเอานะมา
หวาน เอาเขาเฮียนเลยตีน้ำหวาน
น้ำมันเขาเรียนไปล่ะม.4แล้วเรา ไปเฮ็ดนักบ่เข้า
เขา
เขานัดกันเลิกแล้ว
บ่อัน ฝนตกพี่น้องเอ้ย
เขาเอาเครื่องเก่าไปแห้งโอ้ยมันโต
เพิ่นก็มาอยู่เรือนเพิ่น
ห้องเล็กงามอยู่ ล้างเครื่องไว้
ไปโรงเรียน <laughs> น้องนัทก็ไปโรงเรียนมาแล้ว แล้วก็
โทษใครมันรู้เลย
เด้ คนแห้งเลยอยู่คนก็เอาเครื่องเก่านะบ่
ฝนแฮงก็ได้ยินเสียงก็
เออ
กำลังเข้าไป
ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง
เอาเข้าเด้อคนกระนำได้เลยคนนั่น
กำลังไป
ไปพ่อเขาเลย
ฝนตกแฮง
มานะแม่มันติดไป พ่อพี่แล้วข่อยน่ะ
พากันผ่าที่ควรคนหลายๆผ่าอยู่ที่ไหน
เออ
อืมขาเพราะวันเอารถ มา
ไปโมงปลายพูด
ที่มอไป
ทอนเงินมาแน่
เอา
แม่ ทอนเงินมาแน่
เนี่ย หาก่อน
เอาได้
เอากันมาผ่ากันที่คนน้อย
ทอน 9,000
บ่าวอยู่ที่แหละ
เออ
ผ่าเจ้าแหละ
มีคนมาซื้อเครื่องบางเทื่อก็
มันบอกมาจังเถื่อ นั่นน่ะแล้วผมกินแล้วนะ อยู่ในเซเว่นเลยนะ
ซื้อมาแต่เซเว่นพี่น้องเอ้ย
โอนน้อยเข้ามาพี่ เด้ๆจะโอน
สาวอ้นก็มาพี่น้องสาวอ้น
สบายดีพี่น้อง
คือมาเหือแตกเลยเออบ่เป็นเหือได้พ้นทำ
ฝนไหลแข่งฝน แข่งฝนมาพี่น้องเลยฝนตกทำ
พ้นทำนะมันมาแข่งพ้น
ใช่น้ำมัน
ไปเอาน้ำให้เขาอ้นนั้น
อยู่นอกเรื่องของมัน
จะหาซื้อมันยังมาก็เอามาพี่ดูได้เป็นอย่าง
มันสั่น
เออจะออกข้างนอกนั่ง นี่นั่งนอก น้องนัดก็นั่งข้างยายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
สองรอบแล้วยายหัน
สบายดี
นั่ง
ไปสโลก
เออใส่สโลมพี่น้องเอ้ย ตึกเบ็ดตึกเบ็ดยายก็ตึกเบ็ดเด้อพี่น้องจ้า เออให้ยายที่แน่ขนมนี่มันแซ่บเอออันน่ะเดี๋ยวซื้อขนมเพิ่นถ้วยน่ะเนาะมาให้เรายายกินแน่อยู่น้ำยายนี่นึงเอาแม่นนั่น
อิ่มเลย
เพิ่นเมื่อยเด้อพี่น้องเด้อยายก็บอกให้อันนั้น อันใด อันแซ่บบ่ไอ้แพงกี้กินขนมน่ะ
ขนม
นั่งใกล้นัดไปพี่
มาเลย มาใส่ถุงใหม่
ของใหม่เลย ฝนฟ้าเลยนัด นัด อัดประตู ฝนฟ้าเลยพี่น้อง เออ นั่นแหละ มืดเลย
ป้า พี่น้องเอ้ย ฝนกับตกแฮงๆ โซนกันนั่งถ่ายอยู่พี่น้อง มากับแฟนเพิ่น สวัสดีแน่
น้องนัทก็ใส่อะไรอ่ะ ช่องน้องนัทแล้ว
นี่พี่น้อง ฝนตก ถ่าพะวัน พะวันยังบ่มาอยู่ ทางกับปลาเลดเป็ดป่าขี้ตมคือเก่าเนี่ยพี่น้องเอ้ย แต่กี้น้องนัทเฮียนอยู่โรงเรียนนั่นแหละ แต่การน้องนัทกะย้ายไปโรงเรียนแถวพุ้น เพราะว่ามันใกล้เฮือนน้องนัทหั้นนะพี่น้องเอ้ย แต่กี้ก็เที่ยวมาเที่ยวไป ใกล้ๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ย พอสิเข้าโรงหมอกะ โอ้ย ย่านเลยเนาะ เพราะว่าอันย่านโควิดพี่น้องเอ้ย เฮือนก็ใกล้ๆ โรงหมอ มีแต่ให้ท่านหมอ ผู้ที่เป็นหมอมาซักยาใส่สโลมให้แล้วกะแล้ว แล้วพี่น้องเอ้ย ค่ะ เพราะว่าสิฮอดยังบ่มาพี่น้องเอ้ย ปานนี้กะคลิปนี้บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้อง มาเยี่ยมแม่เฒ่าเพิ่นเมื่อยพี่น้องเอ้ย กะสิลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องน้องนัทพวันแม่น้อยนี่เด้อพี่น้อง บ๊ายบายจ้า บ่ได้เห็นฮอดน้องนัทซ้ำนะพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงเว้าเด้อจ้า บ๊ายบาย